ทุกคนทายมาสิครับว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่ใด นี่นะฮะบรรยากาศหนังไทยด้วยนะฮะ จะเป็นหลังๆฮะทุกคน นี่ฮะวันนี้มาทำหลักสูตรที่นี่ฮะทุกคน ทายมาสิครับว่าผมอยู่หลังไหนเป็นหลังๆเป็นบ้านไม้ทุกคนเป็นบ้านไม้งามรีสอร์ทนะฮะทุกคนดูสิ ไปถึงนู้นเลยนะฮะหายากมากเดี๋ยวจะพาไปชมห้องโชว์ห้องอวดห้องอลังการอีกแล้วครับท่าน นะบางมูลนากเนี่ยก็คือถ้าเกิดนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพใช่ไหมก็จะผ่านอำเภอแรกๆเลยของจังหวัดพิจิตรเนี่ยฮะ เนี่ยเข้ามาถึงข้างในได้เลย ทุกคนว้าย ตรงนี้ก็มีด้วยหรอ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลย ก็จะเป็นหลัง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 บ้านใครบ้านมันอุลดมากทุกคนจ๋า โรแมนติกมากนะครับ เขาบอกคนพิจิตรจริงใจคบได้ไม่เจ้าชู้รักลูกรักเมียกลัวเมียทุกคนว้าวนี่ค่ะเขาเขียนเอาไว้อย่างนี้นะฮะนี่ทางเข้านะฮะเดินมาจากสถานีรถไฟประมาณ 700-800 เมตรนะฮะถ้าเกิดใครขับรถมาก็ ใช้น้ำมันกันไปนะฮะบางขี้นาคหรือว่าบางมูลนากแห่งนี้มีวัดดังๆมีหลวงพ่อแก้วนะฮะทุกคนแล้วก็มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะเมื่อกี้ออกขอเขาว่า มีจักรยานไหมอะไรเงี้ยฮะมันจะได้ปั่นชมเมืองทุกคนนี่ฮะบรรยากาศดีมากเลยเรือนไทยทุกคนนะแบบบ้านไม้เดี๋ยวไปกินก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยว ต่อโต้งก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเป็นต่อโต้ง หมูตุ๋นกะเพราทุกคน นะฮะเพิ่งมาถึงจากรถไฟก็เลยเช็คอินมาเลยทุกคนนะฮะถึงประมาณ4 โมงค่ะทุกคนเนี่ยนะครับ นี่ฮะมีทีวีพร้อม กินเบาๆรองท้องเพราะมื้อค่ำเดี๋ยวต้องไปเดินตลาดทุกคน ไปช้อปปิ้งไหมเผื่อมีอะไรน่าสนใจจะได้ถ่ายมาฝากทุกคน นี่ นะครับแอร์เย็นๆส่วนนี้น้ำจากอะไรฮะ แซ่บมากร้าน นะฮะมองนิ นะฮะ มองนิคาเฟ่ที่มอนอไงฮะเพราะเราไป ที่รีสอร์ท จำได้ไหมไปไหนมาโฮม รีสอร์ทตรงมอนออะฮะ นั่งรถเมล์แอร์ ไป25 บาทแล้วก็ไปร้านมองนินะฮะคาเฟ่ตรงมอนอแล้วก็ไปถ่าย นะฮะ คลิปสักการะ สมเด็จพระนเรศวรในมอนอลองมากินดูนะฮะ อร่อยมากทุกคน จัดจ้าน มีข่าวอะไรตอนนี้ อ๋อ ข่าวเรื่องสวทุกคน เขากำลังจะพูดให้สวยกมือโหวต ให้กับ พวกที่ชนะเลือกตั้งใช่ไหมจริงๆอย่าไปห้ามเขาสวเป็นเอกเทศอยู่แล้ว ที่เขาออกกฎหมายว่าให้สวเลือกนายกได้นี่แสดงว่าเขามองการไกลแล้วไงว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้นายกคนที่ไม่ดีหรือไม่โปร่งใสหรือเข้ามา คิดร้ายกับประเทศชาติหรือเปล่าโกงเข้ามาประมาณอย่างเงี้ยฮะสมมุตินะฮันสวมีสิทธิ์จะ กลั่นกรองตรงนี้แล้ว แต่บังเอิญเรามาในยุคที่เขาอ้างว่าประชาธิปไตยของเขาก็จะทำอะไรก็ได้ทำไมต้องมา สกรีนเขาอีกในเมื่อเขาเลือกแล้วประมาณอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหม ก็คือกฎหมายเขาบอกไว้ระบุชัดเจนว่าประชามติรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วเนี่ยนะฮะ16-17 ล้านเสียงบอกยอมรับไปแล้ว ว่าสวชุดเนี้ย นะฮะ250 คนเนี่ยมีอำนาจที่จะอิสระเอกเทศยกมือที่จะไม่เลือกนายกหรือเลือกนายกก็ได้แล้วแต่เขาแต่บังเอิญอีกบางกลุ่มเขาไม่พอใจเขาอยากให้เลือกไง เลือกคนที่เขาชอบไงฮะ เขาก็เลยพยายามกดดันอะไรประมาณอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ว่าดีนะถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นนะกลายเป็นเราได้คนมาไม่ดีมาเป็นนายกคิดร้ายกับสถาบันคิดร้ายกับประเทศชาติขึ้นมาทำยังไงถึงแม้ชนะเลือกตั้งถูกไหมฮะเราต้องผ่านสกรีนด้วย ให้สวเป็นคนกลั่นกรองก็ดีนะทุกคนแต่คนที่เขาอ้างประชาธิปไตยเสียงส่วนมากถ้าเกิดเขาชนะเขาก็จะไม่ยอมไงเขาก็อยากให้โหวตว่าเขาเลือกกันมาเขาอยากได้อะแต่สวมองว่าคุณอาจจะเลือกคนไม่ดีมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยฉันก็ไม่เอาด้วยอย่างเงี้ยถึงบอกว่านี่เป็นข้อดีนะถ้ามองในแง่ของผลประโยชน์ประเทศชาติไม่ได้แบบไปตามใจใครว่าอ้างประชาธิปไตยแล้วมาทำร้ายเสาหลักหรือทำร้ายประเทศชาติแล้วฉันจะต้องเลือกตามแกให้แกประมาณนั้นสวก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นที่จับตา ถูกไหมฮะทุกคนถ้าเกิดเรามองกันในแง่ข้อดีนะมันก็ดีนะอันนี้ก็คือสวแทนที่จะกลั่นกรองกฎหมายก็กลั่นกรองนายกด้วยว่าถ้าไม่ดีนายเห็นว่านายกคนนั้นรัฐบาลนั้น จะเข้ามาคิดร้ายกับประเทศชาติสถาบันสวเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยถูกไหมฮะก็ดีนะพูดถึง แต่คนที่เขาเลือกมาเขาชนะอ่ะเขาก็จะ ที่จะ เอาตามใจเขาไง เอาอุณหภูมิสูงอีกแล้วทุกคนจะตัดแล้วว่าทำไงดี